รวมของกินในฟูมีเฟสหมูสเต๊ะพี่ฟานในที่สุดก็ได้กินฝีมือพี่ฟาน อืมตัวน้ำจิ้มคือแบบมีความถั่วมีความหวานนิดนึง แล้วเขามีอันนี้ด้วยทุกคนกะหรี่ปั๊บ อันนี้ก็คือมีความอร่อยอยู่ในระดับที่ปกติลูกชิ้นเจผักฉ่ำคำห้องโอ้ย feel คล้ายๆกับเต้าหู้เลยน้ำจิ้มแซ่บมากหมูฉ่ำมาน้อยกันทุกคนผิงอยากลองชิมฝีมือม้ามานานแล้วทุกคน อยากเกิดเป็นลูกม้า อร่อยใช้ได้เลยทุกคน Pork underwater ของพี่โองลองชิมน้ำซุปกันก่อน very good ลองกินหมูทอดของม้าแล้วก็จุ่มของพี่โองนะ อืม อร่อย ร้านฮังกรีของพี่เฟยทุกคน
เขาก็รุ่นเดียวกับเฟยทำไมไม่เรียกพี่โจ้มั่ง
ปกติเรียกไอ นี่ทุกคนผิงกินได้แค่เส้นหมี่อ่ะเพราะผิงไม่กินเนื้อกลิ่นโคตรเนื้อลองใส่กากหมูลงไป
อืม
อืม อร่อยนะ มาลองบอนาน่าของแจบิวกัน เป็นรส double cheese กับ double Nutella ใส่ข้าวพองลงไปฮะ
ชืบ
ตอนเอาเข้าปากอะอย่างแรกเลยนะ คือหอมกล้วย แล้วมันก็จะมีความหนึบๆของชีสเว้ย ก็ลองตัว double cheese กันทุกคน double cheese มันมีความหอมๆของกล้วย
หื ม
แล้วมันมีความครีมชีสเปรี้ยวๆมาตัด แล้วเขาให้ชีสมาจุกมากเลยอะคุกกี้แม่ตุ๊กหอมมาก มันเป็นคุกกี้นิ่มๆ แล้วที่สำคัญคือไม่ค่อยหวานมาก พอกินโดนช็อกโกแลตเท่านั้นแหละ โคตรอร่อยอะท่าตะกาย อันนี้เป็นข้าวหมกไก่เป็นคลิปที่พี่เขาพาไปเที่ยวที่นิวยอร์ก อืมคู่ควรกับการไปลอง